สวัสดีนะครับวันนี้ก็บรรยากาศบนเขาคิชฌกูฏ บริเวณลานจอดรถนะครับ หลังจากรถที่เดินทาง ขึ้นมาแล้วก็จะมาจอดส่งผู้โดยสารจุดนี้ เราจะเดินทางต่อขึ้นด้านบนนะครับ ตอนนี้รถกำลังเตรียมลงนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวพร้อมแล้วก็ลงนะครับ ลงก็สิหนาวนะครับลมแรงอากาศหนาว อากาศหนาวลมแรงครับ รอยายๆกันกัน ขึ้นหมดหรือยังครับ
รู้สึกจะหมด อันนี้อันนี้ที่สุดท้ายแล้ว
นะครับ เดี๋ยวกลับเดินทางต่อขึ้นชั้นบนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับเดี๋ยวนี้พากันขึ้นด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ อ่านี่ครับคอห้ามนะครับ จุดสกัดนัดดอกไม้ ธูปเทียนนะครับ กล่องโฟมถุงพลาสติก นะครับ ห้ามนะครับดอกไม้นะครับเป็นบางอันนะครับระเบียบการนะครับที่ขึ้นไป นะครับเอาก่อนจะขึ้นไปมาดูแผนผังก่อนนะครับเอาลมแรงนะครับก็คงจะบอกค่อยชัดเจนปานใดนะครับ เอาลงเลยไปเบิ่งเป็นช่วงกันนะครับ แลกเหรียญนะครับ ครับอันนี้ทางขึ้นด้านบนกันนะครับ บนเขาคิชฌกูฏ นะครับ ทาง บนเขาคิชฌกูฏนะครับก็สิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาจุดสกัดกัน นะครับ นะครับ จะ หนุ่มเรียกกสิพามาเบิ่งบรรยากาศการเดินทางกันจักหน่อยกันนะครับ นะครับนะครับ เอาเบิ่งนะครับจากมุมสูงของด้านบนลงไปลานจอดรถ มันก็สิมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงๆกัน เดี๋ยวหนุ่มเละเราพาบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ครับเอาขึ้นไปวางด้านบนก่อนนะครับ พระอาจารย์ก็ลงมาแล้วเนาะ เดี๋ยวขึ้นด้านบนกันนะครับว่าด้านบนมี จังใดแหน่ต้องย่างใจเย็นๆนะครับเพราะว่าด้านบนมันก็สิเหนื่อยจักหน่อย นะครับ นะครับห้ามของขึ้นนะครับ มันมีกฎมีระเบียบการห้ามกันนะครับว่าการขึ้นมาความสะอาดเป็นจังใดนะครับมีทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิมา นั่นนะครับ แล้วก็สิมีประกาศครับ ครับ ครับมันสิมีประกาศข้อห้ามนะครับ เรื่องห้ามพระภิกษุสงฆ์สามเณร ที่ทำงานหรือเข้าร่วมงานนะครับบอกให้ บอกใบหวยนะครับก็จะมีระเบียบการของคณะ สงฆ์ประกาศนำนะครับเอาเดินทางขึ้นไปด้านบนนะครับ เดินขึ้นด้านบนนะครับบนเขาคิชฌกูฏนะครับ มื้อนี้ช่วงเช้าๆนะครับตอนเช้าๆหกโมงกว่า นี่ครับเป็นบันไดยางนะครับ นะครับ
อีกยาวไกล
ครับ
ไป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 เรื่อย
บ่ต้องฟ้าวนะครับ
ๆยาวไกล
ครับ ลมแรงนะครับลมแรงมากเลยนะครับ ขึ้นไปก็อันชันบนนะครับ ครับในทางขึ้น ต้องค่อยๆย่างไปนะครับบ่ซั้นจะเมื่อย ครับ นะครับ ครับ ความชันความลำบากนะครับ โรงเรียนก็เมื่อย เมื่อยเมื่อย ครับ <laughs> มันจะไหววะ นะครับอ๋อทีมงานนะครับ สู้สู้ อันนี้ครับที่มีหมองพักให้นะครับ มีที่พักให้นะครับนั่งพักก่อนก็ได้ ครับ หมู่หนึ่งคือเร็วเลย นะครับทีมงานกันเร็ว นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปอีกพักหนึ่งก็ได้ร้านกาแฟสดสวัสดิการนะครับ อันนี้ครับเป็นนักท่องเที่ยว กลับลงมาจากด่านบนนะครับ ลมแห้งนะครับเพราะอยู่ยอดเขา ครับ ก็สิมีด่านนะครับ ครับ ก็สิมีต้นดอกเงินปักไว้ตลอดนะครับ มาทำบุญนะครับ สิเดินเป็นยาวไกลอยู่แล้ว นะครับบรรยากาศนะครับทางทำบุญ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบันไดนะครับ เป็นช่วงบันได ครับ ครับเป็นช่วงบันไดเดินทางนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยลงมาแล้ว ด้านนี้ก็สิเป็น บันไดแบบสกัดธรรมชาติ เดี๋ยวเราเลียดขึ้นตามมันไปก่อน ไปเบิ่งด้านหน้านะครับว่า คุณยายขึ้นมาหรือยัง ครับ ครับ คนทยอยทยอยลงมาแล้วนะครับ นี่ก็ทีมงานจากทางร้อยเอ็ดนะครับเป็นยายนะครับต่างๆ ครับ ครับ เอาเบิ่งบรรยากาศมาสร้างภาพ ครับ ออกกล้องหน่อยครับ ครับสมนี่ก็สิเบิ่งเป็นทีมงานนะครับ ครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศ ครับ เอาเบิ่งสแกนครับ เอาคุณยายยายยายนิ่มเด้ โอ้ยาย ยายยายนาง ยายนาง โอ้ครับเขาพ่อผมนำหาว่าเห็น
เนี่ยเนี่ยเห็นบ่
ครับ
เบิ่งนั่ง
ครับเอาเบิ่งกันนะครับ ครับ เอาเบิ่งคุณยายนะครับ <laughs> ครับเออ ครับ อุตส่าห์ตามหา
เดี๋ยวอีก
อีกยายหนึ่งที ครับเดี๋ยวรอนะครับไปก่อนแล้ว นะครับ อันนี้ก็สิมีบริการนะครับบริการ กระเลียงหามขึ้นนะครับที่เป็นทีมงานนะครับขายมีค่าบริการ นะครับสำหรับส่วนที่บ่ไหวนะครับ จะสิเหลืออีกเสลียงหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่เดินบ่ไหวนะครับ ยกมือแผ่แว่แผ่แว่มาแล้วคุณยายจังหวัดจันทร์นะครับอยู่เขา อยู่ขาม นะครับ เอาไปพ้อกันด้านบนนะครับวันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้เขานะครับ อันนี้ก็เป็นอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับภารกิจของเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวโรงเรียนพามาเบิ่งจักหน่อยนะครับ เอาอยู่เขาคิชฌกูฏก็สิมีอยู่ช้างป่าอยู่นำนะครับ ครับหนุ่มเลียดก็คนมักช้างอยู่แล้วนะครับ อ่าช้างสีดอนะครับ อันนี้พายม่วนนะครับอันนี้พายปูด พายดอดอแวง นะครับ อันนี้พายสุพงพายงาเดียวพายงาเดียวได้ยินข่าวว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ พายงาเดียว อันนี้โขงสากนะครับบรรยากาศอยู่เขานะครับเฝ้าระวังช้างป่านะครับ นะครับชุมชนช้างก็สิมีอยู่บางจุดนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป เอาเดินทางต่อนะครับก่อนที่ฮอดถึงจุดหมายปลายทาง นะครับเดินทางต่อไปอีก ครับจะมีจิตอาสานะครับทำความสะอาด ครับ ครับเบิ่งผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุ
โอ้ย จ้า เออ เป็นนางแบบให้ปานนั่นน่ะ
เอานะครับผู้เฒ่าตอนเด็ก เอาได้ใส่ไม้เฒ่ากันแล้ว ครับบรรยากาศการขึ้นเขาขึ้นมาขาขึ้นมาสองขา ต่อไปเป็นสามขามันสิลงเป็นสี่ขา <laughs> นะครับเอ่อเอาบรรยากาศ <laughs> สู้ๆ เอาครับขึ้นมาถึงหลังเขาถ้าใจ ฮอด เขาขี้ยอดเขาคิชฌกูฏแล้วนะครับ สิมีผลิตภัณฑ์นะครับจำหน่าย นะครับ ยา ดมยาหม่องยานะครับ แล้วก็สิมีเครื่องประดับ นะครับบนยอดเขา เครื่องประดับงามๆกันนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรี นะครับ ก็สิมีเสีย ลานสวัสดิการอุทยาน อย่างใส่ก่อนละครับ ครับ ครับกลายเป็นสามเท่าจากสองเท่า ขาลงจะเป็นสี่เท่าก็บอกว่าถึก สภาพการขึ้นมานะครับคนก็สูงกลุ่มสูงวัย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะสำเร็จ เท่าเพียงนี้นะครับยังบ่ได้ฮอดเขาคิชฌกูฏขอคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ